ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมากับเรานะฮะ รายการสิงห์หนัง
สิงห์หนัง
โอเคนะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะฮะ ก็จากที่เราได้รีวิว Record of Youth นะฮะ episode หนึ่งถึงสี่ นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว episode เท่าไหร่ฮะ
ห้าถึง
ห้าหกเจ็ดแปด
เออห้าถึงแปด
ใช่ห้า หก เจ็ดแปด นะฮะ ก็ถึงครึ่งครึ่งเรื่อง story ทั้งหมดของซีรีส์นี้แล้วนะฮะ
อืม
ก็เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าเอ่อคนเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความน่าจะเป็นใน episode ต่อๆไปนะครับ เอ่อรู้สึกคันยิกยิกตรงไหน รู้สึกว่าอยากจะมาเกา อยากจะมา
ต้องเกาต้องเกา
เอออยากจะมาทำให้เฮ้ยมีคนคิดเหมือนเราหรือเปล่า แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่เราเดากันไว้เมื่อหนึ่งถึงสี่เนี่ยมันตรงกับที่เราเดาหรือเปล่านะฮะ ก็ episode นี้นะฮะเราก็จะพูดเรื่องประมาณพวกนี้นะครับผม ก็หัวข้อแรกนะฮะที่ผม หยิบยกมานะครับ ก็คืออยากจะคุยกันเรื่องของ ความรักกลางสายฝนนะครับ อ่าก็เพราะว่า
ทุกตอน
เออก็คือใช่ก็เพราะตอนนี้
แม่งฝนตก
ฝนตกก่อน
เนี่ยมันเริ่มมีความรักเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมเริ่มผลิบานแล้วอ่ะทีนี้ก็คุณเอ็นเอ็นว่าไงครับความรักของครั้งนี้
เออ
ก็ก็มันก็แรกเริ่มเนาะตั้งตั้งแต่ท้ายๆตอนที่ห้าเนาะพี่กอฟพระเอกก็แบบเหมือนอยากจะสารภาพรักกับนางเอกแล้วแบบในวันที่ฝนตกพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความโรแมนติกอะไรเงี้ยก็บอกนางเอกว่าเหมือนมีอะไรจะบอกอ่าแล้วก็ฉันชอบเธอนะ
อืม อืม
นี่
นี่คือนี่คือในตอนที่ห้าตอนท้ายใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่เอาตรงๆนะไม่คิดว่าแม่งจะสารภาพเร็วขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เร็วเหมือนกันนะมันเพิ่งตอนที่ห้าเองอะ
คือก็เพราะว่าหนึ่งถึงสี่มันก็มันก็แบบรู้สึกว่ามันแบบสนิทกับนางเอกแต่ไม่คิดว่าแม่งจะสารภาพรักไงว่ามันชอบ
เออ แต่มันก็ดูชอบนางเอกตั้งแต่แรกๆแล้วนะมัน feel ได้อยู่
แต่เดี๋ยวต้องมีฟอร์มหน่อยไง
อ๋อเออ
เออนี่
ไม่แต่ว่า
อยู่ดีๆก็พูดขึ้น
รู้สึกว่า
เอออยู่ดีก็บอกชอบเลย
มา
ไม่แต่รู้สึกว่า
อยู่ดีก็วิ่งไปบอกว่าไปบอกชอบอะไรวะ
เรื่องความรักในในซีรีส์ Record of Youth เนี่ยมันดูแบบมันดูต่างกับเกาหลีเรื่องอื่นนะ
อ่ะยังไงยังไงยังไง
นึกออกไหม คือแบบอ่ะอย่าง Crash Landing on You อย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่ารู้แหละว่าไอ้เหี้ยมึงรักกันอะนึกออกป่ะแต่คือกว่าจะแบบลงเอยจงปลง
อ่า
อืมอืมอืม
เชี่ยไปถึงต้องอีกนานว่ะแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ไง
อ่า
เรื่องนี้แม่งมาถึงแบบพระเอกก็กุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บอยู่ตรงอยู่ตรงไอ้ไอ้หน้ามินิ
ตรงไหน
ทำไมทำไมทำไมกุ๊กกิ๊บต้องแบบนี้
มาร์ทอะ
อ๋อ
วะ
แล้วก็ปากก็ดู เงี้ยนึกออกว่ากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแล้วก็ประมาณแบบเอออยู่หน้าร้านมินิมาร์ทใช่ไหม
<laughs> เออเออเออ
ไอ
ไม่ใช่
น่ารักสะดวกซื้ออะ
อ่า ก็แถวบ้านนางเอกอ่ะมันจะมีร้าน
เออ เออ
I like you
แล้วก็แบบมีอะไรจะบอกเราอัดอั้นตันใจมากอะไรเงี้ยนึกออกว่ากูจะแบบรู้สึกแบบเหี้ยอะไรมึงวะอะไรเงี้ย
น่ารักมันมีอะไรมันก็พูดออกมาตรงๆไงเขาแบบ
คือเรื่องเนี้ยบอกเลยว่ามันเหมือนกับแบบโบกอมมันไม่ได้เล่นกับนางเอกคนนั้นหรอกมันเล่นกับผู้หญิงทั้งโลกนึกออกปะเออ
<laughs>
เนอะในทุกช็อตของแม่งอ่ะคือแบบ
<laughs>
โหมึงนี่แม่งเครียดเทพบุตรแบบนึกออกป่ะบอกรักกลางสายฝน
อืม อืม
ไอ้เหี้ยเป็นธรรมดามาหวัดแดกตายห่าแล้ว
<laughs>
เกาหลีมันหนาวด้วยถูกปะล่ะกูก็คิดแม่
มันพระเอกไง
อืมไม่มึงมึงอาจเป็นมึงเงี้ยมึงแบบบอกรักกลางสายฝนมา
อืม
ไอ้ถ้ากูเป็นโบกอมกูบอกที่ไหนมันก็คงตอบรับกูแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องสายฝนหรอกไอ้เหี้ยโบกอม
<laughs>
โอ้เข้าใจว่า
มึงยืนมึงยืนฉี่
ทำไม
เออ
อยู่ข้างทาง
เออ
มีฝนตก
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
มึงบอกรักนี่ได้ไหม
ได้
ถ้ามึงเป็นโบกอมอ่ะ
ก็กูเป็นโบกอมไงกูจะนั่งส้วมคอหานตะโกนข้ามมาบอกรักมันก็ยังตอบรับกูเลย
<laughs>
ไม่แต่อันนี้มันเป็นโบกอมันแบบทำอะไรเขาก็ดูน่ารักอ่ะเออ
ไม่ใช่หรอกไม่แต่สุดท้ายแล้วคือก็คือกลับมาก็คือว่าเราไม่คิดว่าแม่งจะแบบพัฒนาเร็วถึงขนาดบอกรักกันอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ผิดคาดถูกป่ะแค่นั้นเอง
เออมัน
มันเป็นหนัง feel good ได้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกแบบทุกอย่างมันจะแบบ
อืม ไม่แต่ว่าอืมแต่ความน่ากลัวมันคือถ้ามันเด็กรักกันเร็วอ่ะมันอาจจะมีจุดพลิกผันที่
โอเค
อ๋อใช่เพราะเพราะว่ามันเพราะเพราะยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยใช่ป่ะแม่งบอกรักกันละ
มันเกิดขึ้นไง เออนี่มันนี่มันนี่มันพอมาครึ่งครึ่งเรื่องใช่ไหมมันบอกรักกันรักกันละ
อืม
ไปเดทกันนู่นนี่นั่นแม่งอีกเหลืออีกแปดตอนนะเว้ย
แปลว่าเดี๋ยวมันต้องทำให้มีมีอันต้องต้องต้องทะเลาะกัน
เออมันจะต้องมีอันแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมเออ
อ่าอ่าอ่าแปลว่าแปลว่าไม้นี่เดาเรื่องไปพอจะเดาได้ใช่ไหมว่าข้างหน้าเป็นยังไง
เออก็พอจะเดาได้นะ แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนแรกที่ดูเรื่องนี้หนึ่งถึงสี่มาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยน่าติดตาม แต่มีเรื่องที่มันน่าติดตามก็คือหัวข้อต่อมานั่นแหละหัวข้อที่สองที่เราสรุปได้ก็คือเมื่อไหร่อาชีพพระเอกจะรุ่งเรืองเออ
อืม การงานจะรุ่ง อืม
คือไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าลุ้นนะเหมือนเราดูอีเทวอนนะ
กูพูดกับแฟนกูทุกตอนแม่งจะ
อืม
เออ
ดังแล้วเว้ยจะแม่งไม่ดังสักทีไอ้เหี้ยมีอันมีอันแบบเหมือนสะดุดสะดุดตลอดไอ้เหี้ยกูเลย
เออ เออใช่ใช่ คือ เออ คือเหมือนเหมือนอีเทวอนอ่ะเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่พระเอกมันจะดังเมื่อไหร่
เออ
อืม
ร้านพระเอกจะขายดีนึกออกไหม
อ่
เออ
จุดไหนที่มันจะเป็นจุดพีคเนี่ยนี่คือคือ
า
ห้าถึงแปดเนี่ยเริ่มแล้วพระเอกเริ่มที่จะรุ่งแล้วใช่ไหมก็คือเริ่มที่จะรุ่งก็ตอนไหน
ตอนหกตอนสุด่ท้ายที่แบบ
ที
ที่มัน
ไม่ที่มันได้ได้ละครเรื่องใหม่ที่ไป
อ๋อใช่ได้เป็นหมอ
ไปแสดงเป็นหมอไง
เอ
เออที่มัน
เออเออ
อ
เป็นแบบไปบอกรักที่อ่าแสดงกับคนที่
ใช่ใช่ ก็คือระหว่างตอนเจ็ดตอนเจ็ดตอนที่แปดนั่นแหละก็คือตอนเจ็ดก็คือมันได้บทหมอมาละไปแคสงาน
อืม อืม ที่ไปแสดงกับ
อืม
ได้เออ
นางเอกด็อกเตอร์โรแมนติก
เออที่เดินเข้ามาแล้วก็นูนะ
เออ
ซาราเฮ
เออที่บอกรักรุ่นพี่
แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ถอยไปฮะ
เพราะเอาจริงๆป้าแม่งหล่อทั้งเรื่องอ่ะคือถ้าพี่อะไรก็หล่อ
แต่อันนั้นหล่อ
<laughs>
คนนี้อะไรไม่รู้
มากเลยนะเขาใส่ชุดอะไรก็ขึ้นอ่ะเออ
เออ เออ ก็เนี่ยก็เนี่ยมีช็อตเนี่ยอาชีพเรื่องรุ่งเรืองใช่ไหมเริ่มแบบโอ้โหคนมา
เออ
มีแฟนคล
เออมีแฟน
เออเริ่ม
ับ
คลับ
มีแฟนคลับเริ่มอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แจกลายเซ็นแจกลายเซ็น
เออ
แต่ว่าก่อนที่มันจะมาแสดงหมอเนี่ยมันมีที่มันที่มันเริ่มก่อนดิที่มันที่มันเป็นมาเฟีย
อ๋อไปเสไปเป็นไปไปไปแอคชั่นใช่ไหม
เป็นเป็นเหมือนตัวประกอบที่
ตัวประกอบ
เออ
ของพระเอกชื่อดังในเรื่องนะพระเอก
เออ
ไม่พระเอก
ชื่อดังที่ชื่อ
ชื่ออะไรนะ
พี่โดฮาโด
โดฮ
เออโด
ฮา
า
ฮาโดฮา
หน้าตาเป็นไงโดฮาพระเอกไหม
คือในในเรื่องมันก็คืออ่ะมันคือ
ในเรื่องเขาเขากล่าวว่านางหล่ออ่ะ
ใช่เข้าใจว่าคือทาง ผู้กำกับหรือคน cast เนี่ย
อืม
อาจจะต้องการ cast คนที่หน้าตากวนส้นตีนนึกออกป่ะ
เออเออ
อืม
นึกออกป่ะ
อืมอืมอืม
อย่างกูอย่างเงี้ยคือหน้าตากวนตีนนึกออกไหมฉะนั้นประเด็นคือเขาอาจจะอยากแบบ cast คนหน้าตากวนตีนแต่มันไม่เหมาะกับเป็นพระเอกไงนึกออกป่ะ
เออเออจริงๆใช่
คือพอเล่นเป็นพระเอกแบบที่มันเป็นในหนังที่มันอยู่ในในในละครเนี่ย
อืมอืม
อืม
เราจะนั่งคิดว่าไอ้เหี้ยหน้าอย่างนี้มึงเป็นพระเอกได้ยังไงวะ
ไม่ใช่คือเอาตรงหน้ามึงตัวโกงมากๆอ่ะไอ้เฮียหน้าแบบเออหน้าคือแบบคือตาก็เจ้า
นึกออกป่ะ หน้าคือมันแม่งเป็นแบนอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืม
เล่ห์อะไรเงี้ยไปเป็นพระเอก
เออ แล้วก็นิสัยเหี้ยด้วย
เออ
คือแบบเราก็มานั่งคิดไอ้เหี้ยเนี่ยนะเป็นพระเอกไอ้เหี้ยเนี่ยนะคือแบบคนแม่งต้องอ้อนวอนให้มึงมาเป็นพระเอกหนังของกูนึกออกป่ะ
อืม
อืม
เราก็จะแบบแต่ก็อย่างว่าเนอะ
เอาจริงเอาจริงว่าทุกคนหมั่นไส้แม่งทั่วไปที่
ไม่แต่ถือว่าเขาทำงานสำเร็จไงถูกป่ะ
เราเพราะคนมันทำให้คนหมั่นไส้เออ
เออเหมือนกับเวลานางเอกแบบ อะไรนะนางร้ายช่องเจ็ดอย่างเงี้ยนะนางร้ายช่องสามเนี่ยที่แบบว่า
เออเออเออ แบบคนดูแลคนดูแลอิน
คือ ถ้าถ้าได้เล่นเป็นนางร้ายเมื่อไหร่ปั๊บจะต้องเล่นจนกระทั่งว่าเวลาเดินไปตลาดแล้วพ่อค้าแม่ค้าเกลียด นั่นคือเขาสำเร็จแล้วเออ
อ่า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 
อืม
นึกออกไหมนั่นคือเขาสำเร็จเนาะทีนี้ก็มา เรื่อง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 อาชีพรุ่งเรืองนี่มีพอยจะพูดอีกไหมของพระเอกที่ในที่สุดเราก็ได้เห็นละ
ก็ สุดท้ายก็ไปออกรถไงออกรถ บี เอ็ม
อ่า
อ๋อ
บีเอ็ม
รวยรวยแล้ว
รวยแล้วออกรถ บี เอ็มแล้ว
รวยแล้ว
ทางที่พี่ชายโดนโกงค่าบ้านไป
<laughs>
แต่ก่อนนะ ทำไมต้องออกรถ บี เอ็ม นะทำไมมันไม่ซื้อบ้านนะ
ก็เพราะ บี เอ็ม เป็นสปอนเซอร์ไงบ้านไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
อ๋อเออว่ะ
ไม่แล้วขับรถมาดูเท่กว่าแล้วพานางเอกไปได้ด้วยไง
ไม่แต่มันก็ไม่สมจริงป่ะคือสมมติว่า
ไม่แต่เอาตรงๆว่าถ้ามึงซื้อบ้านเนี่ยที่เกาหลีต้องยอมรับว่าบ้านบ้านบ้านมันแพงมากใช่ไหม
เหรอ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าออกรถกูว่านะกูก็ไม่รู้นะแต่ว่าบริษัทอาจจะออกให้ก็ได้
แต่คุณก็ออกรถแล้วนะ
อาจจะมีสปอนเซอร์
บริษัท บริษัทมันมีแค่คนคนเดียวเนี่ยนะ
อ๋อเออว่ะใช่ไอ้ที่จำปง
เออไอจำปงเออ
ก็ไม่รู้
แต่ก็โอเคอ่ะก็ได้ได้ได้
มันก็ก็คงมีตังค์
บีเอ็มมาคันหนึ่ง
มันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากหรอกเธอ
เออเนอะอ่ะทีนี้ point point ต่อมาที่จะพูดถึงก็คือเนี่ยเราเริ่ม คราวที่แล้วเนี่ยคุณเอเดนเขาก็เกริ่นเอาไว้ว่ามันจะต้องมีเรื่องของแบบ
<laughs> อ่า
มันจะมันเริ่มเห็นแฟนเก่าพระเอกฮะ
เห็นบ้า
เออ
อ่
ว่าเดาถูก
เออเออเออ
า
เห็นไหม
แล้วก็จะเริ่มแบบว่าอีเพื่อนพระเอกก็แบบที่หล่อๆก็แบบกึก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 กับนางเอกถูกป่ะ
อันนี้คือที่อันที่พี่กอบเดาไว้ว่าแบบ
เออ
รักสามเศร้า
เดี๋ยวนะมันมันเริ่มมันเริ่มแล้วมา
สามเศร้า
อืม
มันมีช็อตหนึ่งที่แม่งแบบวิ่งถ่ายละครเสร็จแล้ววิ่งอ่ะวิ่งตัวยาวเชียร์ที่ร้อยเก้าสิบ
เห็นไหม อ๋ออ๋อที่ไปวิ่งวิ่งไปหาไปไอ้ที่
แล้วเขาพูดว่าอะไรนะแล้ว
เออ
นางเอก
เขาพูดว่าอะไรนะ
แล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็แบบไปเจอหน้านางเอกก็บอกอ๋อ
ว่า
ก็ขอให้โชคดี
แล้วพอแล้วพอนางเอกหันไป
อะไรเงี้ย แต่เดินไปก็อย่าไปเอ้ยเดี๋ยวกันนะพูดอะไรวะ
อย่าไปนะอย่าไปอย่าไปนะฮาจิมาฮาจิมา
ฮาจิมะ
ฮาจิมา
คาจิมะ
ฮาจิ
พูดอยู่คนเดียวนะนางเอกไม่ได้ยิน
พูดอยู่คนเดียว
เออ
ชอบพูดคือชอบพูดมาทำอ่ะคนเกาหลีนี่แม่ง
เออ อ๋อ
เออ
พูดอยู่คนเดียว
ชอบพูดคำนี้เนาะอย่าไปเลย
ไม่ คาจิมะ
เออ
เขียนชนะ
เคนชนะไม่เป็นไรนะอ่าอ่าอ่าเคนชนะไม่เป็นไร
เออ
หัวเราะกูก็เป็นกูก็ไปแสดงได้โอ้ยได้แดโฮ
เออคือคือ
โอเค
feel มันแบบมันเริ่มเกิดขึ้นไงนะก็ทางพวกคุณสองคนก็เดาออกใช่ไหมว่าเนี่ยคือเกิดขึ้นทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าปลาย
อืม
episode แปดเนี่ย นะแฟนเก่าพระเอกอยู่ๆก็อยากจะมาซะงั้น
ก็เออมาเข้ามาใช่
เออไม่รู้มาเพื่อ แล้วก็อยู่ๆก็ไปนั่งกินอะไรกับไอ้เพื่อนพระเอกอ่ะ
ใช่ กินซาชิมิ
เออแล้วก็เดาออกซะงั้นว่าไอ้นี่ชอบนางเอก
เอออยู่ดีๆมัน
เออกูก็
ไอ้เหี้ย
ก็เดาออก
กูก็คุยกับแฟนกูไว้ว่าเฮ้ยนายอีนี่อีนี่แฟนเก่าพระเอกนี่แม่งฉลาดชิบหายเลยเออ
คือเออ เย็ดโด กูบอกเลยโคนันสัสสัส
แต่เขาเรียนกฎหมายไงเขา
โคนัน
เออกูก็คุยอยู่เนี่ย
อาจจะแบบว่า ฉลาดอะไรอย่างเงี้ย
คือคิดเหมือนกันว่าอยู่ดีว่ามึงรู้ได้ไงแค่มันออกมารับแค่นี้เนี่ยนะว่า
เออ
ไม่อยากให้ไปให้ไม่อยากให้แฟนพระเอกไปเจอมันรู้คิดได้ยังไง
เออ เออ คือถ้าเป็นกูนะเว้ยสมมุติว่ามีแฟนเก่ากูอยู่ข้างในเอ้ยมีแฟนใหม่มึงอยู่ข้างใน
อืม อืม
แล้วแฟนเก่ามึงจะโผล่มา
เออ
อ่า
แล้วถ้ากูไปรับแทนเนี่ยสิ่งที่คิดตรรกะแรกคือเพราะกูไม่อยากให้บรรยากาศมันดูไม่ดี
เออ
ถูกป่ะมึงรู้สึกไงบรรยากาศดูไม่ดีแบบ
เออเออเออ
ไอ้นี่นี่คิดเป็นตุเป็นตะว่าโอ้โหนะ
เป็นตาโอ้โหคิดได้หมดเลย
โคนันสัสสัสโทษกูเลยจะได้โคนันเลยอ่ะ
<laughs> คือนั่งเทียนมา
อืม
แต่
โอเค
แต่ว่าแต่ว่ามันจะตรงนี้ว่าคือมันเริ่มรักสามเศร้าเริ่มมาใช่ป่ะแต่ตอนพีคต้องอยู่ที่ว่าในในตอนข้างหน้าว่าแบบ คือไอ้เพื่อนพระเอกแม่งจะออกตัวแรงหรือเปล่าว่าแบบกูจะแย่งนะหรือว่ากูจะแบบ ทำตัวเป็นแบบแอบชอบไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ฮาจิมาแม่งไปทุกตอนนะอะไรอย่างเงี้ยว่า
<laughs> ไม่แต่แต่เชื่อไหมว่าไอ้เพื่อนพระเอกนี่ก็เป็นเคสที่งงๆเหมือนกันนะสมมุติว่าถ้าเป็นกูเนี่ยสมมุติเหมือนสมัยก่อนเวลาไปเที่ยวอ่ะมึงชอบผู้หญิงคนนี้ถูกไหม
อืม อืมที่อานายกสมัย
อ่า
กูก็ไม่กูก็ไม่ยุ่งแล้วนะถูกป่ะสมมุติอ่ะมึงชอบเอชอบใครชอบกูก็
ก่อนนี่คือทำไมเนี่ย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
กูก็จะแบบอ่ะกูก็เฉยๆแล้วนึกออกไหมกูไม่ได้แบบ
อืม
อืม
ก็ไอ้เหี้ยเขาเป็นแฟนเพื่อนมึงอ่ะแฟนเพื่อนสนิทมึงอ่ะ
ไม่ใช่แต่ไอ้เหี้ยมันก็ต้องแต่มันก็อย่างนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลีฝรั่งคือมันจะต้องเป็นรักสามเศร้ามัน
แอบชอบ
มันต้องแอบชอบคือ
อ๋อ
ความเขาเรียกว่ามันจะมีเคยดูหนังเรื่องกูจำได้เรื่องอะไรที่บอกความรักห้ามกันไม่ได้หรอก
เฮ้
อื
อืม
ย
ม
นั่นน่ะ กูว่ากูกูไปอยู่เกาหลีดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เนี่ยนะมาปะต่อ
ไม่ไม่ก็โอเคฉะนั้นฉะนั้นคิดคิดว่าไงคิดว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะเอามุมนี้ก่อนนะ คิดว่าพอพระเอกเริ่มดังเนี่ย แต่พระเอกไม่ต้องเท่เสมอนึกออกป่ะ
อ่าแน่นอนแน่นอน
ต้องเท่เสมอ พระเอกเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาจนนางเอกแม่งเริ่มรู้สึกแบบ something หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุอะ
อืม อืม อืมอืม
พอนางเอกมาร้องห่มร้องไห้อีเพื่อนพระเอกก็ค่อยเข้าไปฟุบฟับ
อืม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 
นึกออกไหม ส่วนอีพระเอกเนี่ยคืออาจจะยุ่งมากๆแล้วก็อีแฟนเก่ามันอาจจะเข้ามาฟุบฟับ
นี่คือนี่คือพูดถึงในอนาคตแล้วใช่ไหมอนาคตอืม
พูดถึงในอนาคตอันเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้น
ไม่แล้วก็บวกกันด้วยนางเอกด้วยเพราะว่าถ้าดูตั้งแต่ห้าถึงแปดนางเอกจะเริ่มมีแบบ partner สปอนเซอร์ของพวกเครื่องสำอางขอมาเป็น partner แล้วซึ่งอีกหน่อยก็อาจจะดังใช่ป่ะแล้วก็เริ่มยุ่งอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออใช่อ่ะคิดว่าไงคิดว่าในอนาคต
ก็ไม่รู้
ในอนาคตเหรอก็คิดว่าพระเอกน่าจะดังมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
อาจจะแบบด้วยความที่ดังแล้วเป็นดาราที่เกาหลีอ่ะอาจจะมีความแบบต้องปิดบังว่ามีแฟน
อืม
จนนางเอกไม่ชอบ
เออจนสุดท้ายมันอาจจะมีปัญหากันว่าแบบเอ้ยนางเอกก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย
อืมอืม อืม
ทำไมอ่ะทำไมฉันไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการงอนมีการทะเลาะกันจากปมนี้
อืม
อ๋
อืม
ในกรณีที่พระเอกแบบดังขึ้นมามากๆใช่อีกคนก็คือพร้อมอันนี้
อ แล้วคนก็พร้อมเสียบทันที
อืมอืม
อยู่แล้ว
โอ้โห
เวลาที่เขามีปัญหากันอีกสองอีกสองคนก็เสียบเข้ามาได้
โอ้โห ได้แค่ นี่นี่แค่กูคิดกูก็ของขึ้นแทนแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เออนะก็กลับมาที่พอยต์โคนันนิดนึงนะก็คือแบบ แต่ มันก็มันก็อาจจะมีเวลาก็ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมพอมันไปถึงใช่ไหมเพื่อนพระเอกไปรับเสร็จปั๊บถูกป่ะ
อืม
พอมันเข้ามาในฉากที่มันมันกินข้าวกันนะ
อืม
ถูกไหมมันก็มีซาซิมิชุดหนึ่งกับหม้อตั้งไว้แล้วนะ
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นแปลว่ามันก็กินกันนานอยู่เหมือนกันนะอีฝั่งพระเอกที่อยู่กับแฟนเนี้ยมันก็คงแบบ
อืมอืม
กินกันจนเมาเละปิ้นไปแล้วอะคิดว่านะ
อืม
ถูกไหม
เอ้ยไม่เอาตามความจริงนะถึงแล้วถ้าลองสถานการณ์นะเพื่อนโทรมายิกแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกไปรับใครมันไม่นานจังมันต้องแบบโทรกันยิกยิกแล้วแต่นี้ไม่โทรมาเลย
เออ เออ
อะไร แต่ว่าในหนังก็ปล่อยไปเถอะ
เอย อืมมันเป็นหนังเป็นหนัง
อืม
อ่ะโอเคทีเนี้ยมันจะม
เอาเอาความอรรถรสี
พอยต์สุดท้ายละ คือตอนเนี้ยอีผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกอะมันเริ่มออกลายเออเริ่มออกลายเออเริ่มเห็นว่าดัง
เริ่มเห็นเริ่มเห็นว่าดัง
ทีเนี้ยก็เราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไปนักข่าวใช่ไหม มันเริ่มพลาดสปอนเซอร์ใช่ไหมอีโดฮาเริ่มพลาดสปอนเซอร์ใช่ไหม
เออเออเออ
อืม
เออทีเนี้ย
แล้วคนก็เริ่มสนใจพระเอกเออ
เออทีเนี้ยคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี่
ก็มันก็ใส่ไฟไปแล้วนี่ใช่ไหมว่าว่าแบบว่าที่มันคุยกับนักข่าวผู้หญิงนะ
อะไรคือจอนนี่จอนนี่อะไรนะใช่ไหมสุดท้ายที่มันพูดว่าเลย
จอนนี่ อ๋อจอนนี่จอนนี่นี่ก็คือเป็นดีไซเนอร์ที่พระเอกไปเดินแบบให้ที่พยายามที่จะสปอนเซอร์พระเอกไงน่าจะเป็นคนนั้น
อ๋อ มันก็จะแอบไปบอกว่าไอ้จอนนี่เนี่ยคือฟึบฟับพระเอก
น่าจะเป็นคนนั้น น่าจะเคยฟึบฟับไปแล้วพระเอกมันเลยดังขึ้นมาได้มีคนสปอนเซอร์
อ๋อคนที่เป็นเกย์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โหทุเรศเนอะ
คนที่เป็นคนที่เป็นดีไซเนอร์ไง
อืม
อืม
น่าจะไอเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้พระเอกเนี่ยเสียเครดิตในในตอนหน้าๆมีข่าวไม่ดีว่างั้นเถอะอาจจะงานหด อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่กูมีไอเดียว่า จอนนี่เนี่ยมันน่าจะเห็นความแบบความดีของพระเอกหรือว่าแบบเพราะพระเอกไม่เคยที่จะแบบคิดกับมันในเรื่องอย่างนั้นเลยมันอาจจะมาปกป้องพระเอกในอนาคตก็ได้กูก็ไม่รู้
เออเพราะพระเอกมันคนดีจัดนะ
คนดี
เป็นเป็นคนดี
เออ
ที่โลกลืมไอ้เหี้ย
เสมอ
อาอาพับชิบ
<laughs>
เออ
หายอะ
เออจริง
ถ้าเป็นกูนี่คงไม่เป็นปล่อยให้เป็นงั้นเนาะ
คืออะไรไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้จอนนี่พลาดหรือว่าอะไร
ใช่ กูกูยอมจอนนี่แต่ต้นแล้ว <laughs> เนอะอ่ะก็ประมาณนี้มีพอยต์อื่นอีกไหมที่อยากจะฝากไว้สำหรับ
<laughs>
episode ห้าถึงแปด
คือมันก็เริ่มคือเอาตรงห้ากับหกมันก็ยังห้าก็ยังน่าเบื่ออยู่แต่พอหกเจ็ดแปดเนี่ยแม่งเริ่มสนุกละพอรู้ว่าพระเอกมันเริ่มดังคือ
อืม
กูว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ย ต้องการแบบอะไร anticipate อยู่แล้วอยากให้พระเอกแบบเมื่อไหร่แม่งจะดังทุกคนแม่งแบบรออย่างเงี้ยเออ
ๆอืม อืม
ซึ่งพระเอกมันก็เริ่มดังจริงๆแล้ว
อืม
แต่เดี๋ยวก็ต้องมีอะไรที่ทำให้แบบ อุปสรรคอะไรอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปมันคืออะไรแต่ก็คือเริ่มสนุกแล้ว
อืม
อืมเห็นด้วย
แต่ก็แลดูพระเอกมันดูเวอร์ไปเนาะเปียโนก็ได้ร้องเพลงก็ได้และที่กูสงสัยอีกช็อตหนึ่งนะช็อตที่อยู่นางเอกนะ
อืม อืม
ไม่มีคนอื่นเลย
อ๋อใช่
กูไปเที่ยวเกาหลีกันมาเนี่ยโอ้โหคนเต็มเลยเหี้ย
อืม ไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่สองคนมานะเริงระบำกลางสายฝนเย็นโตไม่มีคนเลย
สัตว์ร้องเพลงก็เพราะอีกหรืออย่างเดียวอ่ะเหาะอย่างเดียวไอ้เหี้ยแม่ง
เออ <laughs>
ทำได้หมดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย
แล้วก็ปล่อย
นี่ถ้าอยู่ถ้าถ้าอยู่ดีๆมันหยิบไวโอลินมาเล่นกูจะไม่แปลกใจเลยนะไอ้เหี้ย นึกออกปะคือเล่นเป็นหมดเลยอย่างเงี้ยนะแต่อย่าว่ามากพูดมากไม่ได้เดี๋ยวหมอหนิงโกรธอีกนะเดี๋ยวหมดไปว่าเขาไปว่าเขาว่าเขาไม่ได้
อยู่ๆไปง้อไปง้อ ไปง้อนางเอกอ่ะเอาไวโอลิน
เออไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่เหี้ยเดี๋ยวไปร้องนางเอกไว้ควักแซกโซโฟนมาเป่าอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ยไม่ใช่ปะไอ้เหี้ยกูว่าหาก็นั่นนะหาไอ้เหี้ยควักแซกโซโฟนมาแต่ยะแต่ว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้เหี้ยบอกแล้วเหลือแค่เหาะอย่างเดียว
ไม่แต่จริงๆถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาก็นางเอกก็ยอมอยู่ดีเพราะเขาหล่อไง
เออ
ไม่ต้องมีความสามารถเลยก็ได้
อืม แต่ตอนนี้นางเอกบอกแล้วนะว่าจะทำอะไรก็ได้
ทำได้หมดเลยเหรอ
เออจะจุ๊บเจิบเมื่อไหร่ก็ได้เออ
เขาเป็นแฟนกันแล้วอ่ะก็ที่มันมีพูดเนี่ยนะเป็นแฟนกันแล้วทำอะไรนะต้องเป็นแฟนเออแฟนกันแล้วก็ได้
เออ ทำอะไรก็ได้ เออ
จ้ะ
โอเคก็อันนี้ก็จบการเอ่อเอ่อรีวิวแล้วนะครับของ Record of Youth episode ห้าถึงแปด นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเอ่อมีอะไรที่ อยากจะเพิ่มเติมคิดเหมือนเราคิดไม่เหมือนเรานะฮะอยากจะเกาเพิ่มหรือมีอะไรฝากไว้นะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมที่จะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็กด
กดเลยกระดิ่ง
กระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกด
กระดิ่งกิ้งกิ้งนะฮะ
กดเตือนแจ้งเตือนเออ
ครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดไปพูดจาไม่ดีหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงซะติดตามคลิป episode ต่อไป Record of Youth จากพวกเราสิงห์หนัง
สิงห์หนัง
ขอบคุณมากครับผม